หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อมรินทร์ บทที่ 12 ยิ่งใหญ่ได้ด้วยบารมี 10 ประการ บารมีคือคุณสมบัติ 10 ประการ ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ต้องบำเพ็ญหากหวังพุทธภูมิ เมื่อประพฤติปฏิบัติสั่งสมไว้ในใจแล้ว จะทำให้จิตมีพลัง สามารถเนรมิตสมบัติทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้ และผลักดันให้ผู้มีบารมีกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ได้ในหนทางแห่งความดีงาม บารมี 10 ประการมีดังนี้ ทาน สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน บารมีตัวแรกที่ควรสั่งสมให้มากก็คือ การให้ทาน หากต้องการมีการเดินทางชีวิตที่สมบูรณ์ เพียบพร้อม และรุ่งเรือง ทานคือเสบียงบุญที่ขาดไม่ได้ ทานใหญ่ 3 ประเภทได้แก่ 1. วัตถุทาน คือการให้สิ่งของเป็นทาน หรือวัตถุทาน 10 อย่าง 2. อภัยทาน คือการให้อภัย ไม่โกรธเคืองเมื่อถูกกระทบไม่ดี 3. ธรรมทาน คือการให้ปัญญาเป็นทาน ทานจึงไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบของการให้เงินเสมอไป ไม่มีเงินก็สามารถทำทานได้ ทานสามารถเกิดขึ้นได้ในรูปแบบที่คิดไม่ถึงมากมาย เช่น การสละเวลาเพื่อผู้อื่น การให้ความร่วมมือ เห็นดีเห็นงามด้วยในเรื่องที่ดี หรือแม้แต่การให้โอกาสตัวเองทำในสิ่งที่ดี ก็ยังถือว่าเป็นการให้ทานแก่ตัวเองด้วยเช่นกัน แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม